กราบสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ตามตำราพรหมชาติ รวมกับการทำนายนักษัตรปีเกิด และพลังอิทธิพลตัวเลขในอายุของท่านครับก่อนอื่น ขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรกรบกวน ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยนะขอรับ ท่านผู้หญิงที่เกิดปีระกาจะมีลักษณะเด่น ที่น่าสนใจ และเป็นที่น่าจดจำในสังคมความฉลาดและความสามารถในการวิเคราะห์เป็นจุดเด่นหนึ่ง ที่ทำให้พวกเธอมีความสามารถในการจัดการและวางแผนได้ดีนอกจากนี้ท่านผู้หญิงเหล่านี้ ยังเป็นที่รู้จักในความกระตือรือร้นและความตั้งใจในการทำงาน ซึ่งทำให้พวกเธอประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านของชีวิตอย่างไรก็ตามความมั่นใจและความตรงไปตรงมาอาจทำให้พวกเธอต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นบ้าง แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวและการเรียนรู้พวกเธอมักจะสามารถ รถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่กระนั้น ท่านปีระกาต้องลำบากในการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นมากกว่าดูแลตัวเองถึงเป็นเรื่องที่ดีแต่ให้ท่านกลับมาเอาใจใส่ตัวเองด้วยจะเป็นการดีมากครับ ตามตำราพรหมชาติท่านผู้หญิงที่ตกภายใต้อิทธิพลตำแหน่งราหูมีคำทำนายว่าชะตาของท่านในปีนี้ท่านจะมีความท้าทาย ในการรับอารมณ์ และความต้องการที่สูงของตนเองเป็นอันมาก ท่านจะรู้สึกร้อนอกร้อนใจจากถ้อยความจากผู้อื่น ที่ทำให้ท่านได้รับความร้อนใจอยู่เสมอบางครั้งร้อนอกร้อนใจแทนผู้อื่น ก็มีการสังสรรค์การคบคู่ซ้อนการหลงไหลได้ปลื้ม กับคำพูดเยินยอปั้นทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง และต้องแก้ปัญหายุ่งยากภายหลังได้อาจจะเกิดเป็นปากเสียงกับเพื่อนบ้านได้จงระวังให้จงหนักแต่กระนั้นอิทธิพลราหูจะทำให้ถอ ห้าได้ทรัพย์จากการเสี่ยงหรือในกิจการงาน ที่ไม่ได้หวังเป็นเงินก้อนโตได้เช่นกัน ขอให้ได้ทรัพย์ลดอารมณ์ใช้เหตุผลได้ดั่งใจปรารถนาทุกประการครับ ท่านคุณผู้หญิงอายุ สามสิบสอง ปีมีเลข สาม ดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวจันทร์ถือว่าเป็นเลขดีอิทธิพลของเลขนี้มักส่งผลให้เจ้าชะตามักมีเสน่ห์รุนแรง เป็นที่ต้องตาต้าองใจผู้ที่ได้พบเห็นมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามมีคนเข้ามารักมาชอบมาก เป็นเลขที่โดดเด่นอด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม และจะมีผู้ใหญ่ ให้ความเอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริม สนับสนุนเสมอไม่ตกอับในเรื่องของความรักมักมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะด้านการศึกษาเจ้าชะตาชอบ ในการศึกษาหาความรู้และได้พลังเสริมจากปีเกิดของท่าน ช่วงนี้มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาดสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วชีวิตจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่กระนั้นได้รับพลังแห่งความลุ่มหลงจากเรือนราหู ในตำราพรหมชาติด้วยแล้วนั้น จงระวังเรื่องความรักที่มีเจ้าของห้ามยุ่งเกี่ยว เป็นอันขาดครับขอให้เป็นปีที่ดี และมีความสุขตลอดปีครับโปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจ ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด